Good morning นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Berlin ประเทศเยอรมนี เป็นทริปแบบ งงๆรวบรัด1วันนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าจริงๆเป็นประเทศที่อยากมาอยู่แล้วนะ แต่ว่าไม่มีเวลาเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวบินก็จะกลับไทยแล้วนะคะ แล้วก็เป็นคนชอบกิน <laughs> เราสองคนเป็นคนชอบกินไส้กรอกเยอรมันมาก คือทุกคริสต์มาสเราจะต้องไปซื้ออีไส้กรอกแบบฮอทดอกอะเยอะมากๆก็เลยคิดว่าเฮ้ยแกเราต้องไปกินที่ประเทศบ้านเกิดเขาสิวะ ก็เลยตัดสินใจซื้อตั๋วมานะคะ บินมา ด้วยสายการบิน low cost ที่ชื่อว่า Ryanair ถ้าใครเคยแบบว่าอยู่อังกฤษหรือว่า เคยบินไปแบบว่ารอบๆเมืองรอบๆแบบยุโรปใกล้ๆอังกฤษอะก็จะรู้จักสายการบินนี้ดี ขึ้นชื่อเรื่องความถูก <laughs> แล้วก็ความแบบ
ความห่วย service
ความห่วย แต่ว่ามันถูกจริงทุกคนคือสำหรับเราเรารู้สึกว่าเอ้ยมันห่วยนะแต่ว่าราคาตั๋วมันดีมากแบบอย่างแบบ มันชอบออกโปรโมชั่นแบบ 19.99 คือไปกลับ 20 ปอนด์อะทุกคนมันได้หรอ มันถูกกว่าแบบตั๋วรถไฟไปเคมบริดจ์อะแต่ว่าอย่างทางนี้ทางนั้นตั๋วนี้ก็ไม่ได้ซื้อมาถูกขนาดนั้นนะคะ ซื้อมาประมาณแบบ 2,000 กว่าบาท ซึ่งก็ถือว่าถูกแล้วสำหรับสายการบิน low cost ในยุโรปนะคะ แล้วก็วันนี้ เป็นวันที่เท่าไหร่ วันนี้ที่เท่าไหร่10เท่าไหร่
11
11 มีนานะคะ ควรจะเป็นอากาศที่ค่อนข้างอบอุ่นแบบฤดูใบไม้ผลิแต่ว่า
หิมะตก
ความเจ้ากรรมฉันผู้ทำบุญดีมากในเรื่องอากาศนั้น หิมะตกค่ะทุกคนและยังตกอยู่และเราว่าวันนี้แต่งตัวแบบว่าสีดำทั้งตัวใช่ไหมเราก็แบบไม่มีรองเท้าสีดำคู่อื่นนอกจากบูทซึ่งบูทอะมันค่อนข้างแบบ เดินแบบไม่ค่อยสบายก็เลยเอารองเท้าวิ่งมานะคะแล้วรองเท้าวิ่งเราอะทุกคนลองคิดรองเท้าวิ่งออกมาที่มันแบบรองเท้าวิ่งจริงจังวิ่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 งอะมันจะมีรูอะทุกคนก็คือตอนนี้เท้าเราก็คือสัมผัสหิมะแบบ 4D คือสัมผัสแบบจับต้องนะคะทุกคนก็ โอ๊ยมัวแต่ฝอยลืมบอกเลยนะคะวันนี้เราจะไปบ้างก็เนื่องจากเรามีเวลาแค่เพียงประมาณแบบ ถึงประมาณ2 ทุ่มนะคะเพราะว่าไฟเราอะ 3 ทุ่ม 40หรือไงนี่แหละเราจะ ก็เลยจะเริ่มที่ร้านคาเฟ่ที่อยากไปก่อนกินกาแฟเติม energy นิดนึงนะคะแล้วก็ไปดู Berlin Wall ซึ่งเป็นกำแพงที่กั้นระหว่าง Berlin สองฝั่งนะคะก่อนตอนช่วงที่มีสงครามที่เขาแบ่งแยกกันสองฝั่งนะคะแล้วก็จะพาไปดูแบบในตัวเมืองCheckpoint Charlie The Holocaust Memory of Holocaust นะคะต่างๆก็คือจุดแบบเด่นๆต่างๆเพราะเรามีวันลาแค่วันเดียวนะคะก็จะพาไปดูกันค่ะว่า Berlin ตอนนี้เป็นยังไงบ้างในสายตาเราผู้ชอบกิน จะพาไปเป็นหลักๆนะคะก็คือกินกินกินแต่ว่าก็จะพาไปเที่ยวด้วยนิดนึงนะคะ เราสั่งนะทุกคนเป็นชาขิงและเลมอนก็คือ ใครเป็นหวัดแนะนำมาก <laughs> อึกเดียวหายเลยอะ <laughs> เปรี้ยวมากแบบมันไม่ใช่เลมอนอะมันแบบมะนาวบ้านเราเลยอะ ร้านนะคะแบบว่า เรามาตอนเที่ยงครึ่งวันเสาร์คนเยอะมาก คือโชคดีที่เรายอมแบบนั่งหนาวข้างนอกมันก็เลยรอไม่นานนะคะ ถ้าเกิดนั่งข้างในรอ 40 นาที ก็อาหารน่ากินมากเป็นแนว brunch เดี๋ยวพามาดู brunch ที่เราชอบว่าเราจะเป็นยังไง ก็น้ำส้มอร่อยมาก ใครอยากกินน้ำส้ม ก็คือกินสองแก้วเนี้ยรวมกันวิตามินซีเท่ากับครบแล้ว 3 วัน ไปกันเลย เดี๋ยวเราจะไปโชว์พูดอะไรวะเรามาเดี๋ยวจะพามาดู
ไม่รู้เหมือนกัน
Grappig, dit is echt die pancake.
โบเอ โอ้ แรงเวอร์ damage เวอร์ คนนี้เป็นเหมือนแบบ เหมือน McMuffin อะ อาหารเช้าเมนูอาหารเช้าแม็กแต่ว่าข้างบนเป็นแพนเค้ก น่ากินอ่ะ
อร่อยมากอะ
อร่อยมากเลยอะแต่เขาใช้ซอสอันเดียวกันเลยนะสองอันนั้นอะ
อืม
แล้วว่าสองอันนั้นรสชาติคล้ายๆกันเชื่อปะ
Wij zijn nog wel wat
อืม
Valeria was
อืม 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 อืมอร่อยมาก
อืม
อืม
I'm glad I ordered this the scrambled egg.
อร่อยแต่เค็มมากเลยอะ
เหรอ
Ook in die reunie.
อืม
เวอร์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 
อร่อย ชอบเบอร์รี่เขาอะเบอร์รี่เขาสดชื่นมากเลยแบบว่าเปรี้ยวๆหวานๆมันเปรี้ยวแบบมีรสชาติอะ
เปรี้ยวอยู่ เชื่อเขาก็อร่อยนะ
อร่อยจังเลย
โอ้ my god
แพนเค้กแบบข้างนอกกรอบอะ
อืม ข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม
crust ดีมากเลย crust แบบ crust ดีมาก
Oh my god.
ชุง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  อืม
This is good.
And it goes a little something like.
I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you all summer and after fall. I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep You all summer and after.
เขาเคยทะเลาะกันเบอร์ลินตะวันออกกับตะวันตกใช่ไหมตอนนี้เขาดีกันแล้ว เมื่อก่อนนะเขาจะมีกำแพงกั้นตรงนี้ใช่ไหมคะกั้นไว้ระหว่างสองฝั่งทีนี้พอดีกันแล้วเขาก็เอามาวาดรูปเอาให้ศิลปินมาวาดรูปให้มันแบบว่า มีสีสันหน่อย แล้วก็รูปที่ดังของเขานะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นฟุตให้ดูนะคะ เมื่อกี้เราไปสแกนถ้าเกิดใครมานะเราสามารถสแกนแบบ QR code แต่ละรูปได้ว่าแบบว่าใครเป็นคนวาดอะไร รูปเนี้ยรูปที่ดังของเขาเนี่ย วาดโดยศิลปินชาวรัสเซียชื่อดิมิทรี บรูเบล มั้งถ้าอ่านถูก ก็คือ เขาวาดรูปของผู้ชายสองคนซึ่งเป็นหัวหน้าของคอมมิวนิสต์ทั้งสองคนนะคะ จูบกัน โดยเขาให้คำนิยามว่าระหว่างวาดเนี่ยเขารู้สึกว่าเหมือนเขาเข้าไปอยู่ตรงกลางระหว่างแบบ ปากของผู้ชายสองคนที่จูบกันอยู่ เป็นรูประหว่างแบบ disgusting old men เพราะว่าผู้ชายสองคนนี้เป็นหัวหน้าคอมมิวนิสต์เป็นคนไม่ดีอะไรเงี้ย ก็เป็นรูปที่โด่งดังขึ้นมานะคะ ยังไงก็แวะมาดูกันได้นะคะ เวลา search Google search คำว่า East Side Gallery นะคะ อยู่ตรงนี้นี่ แล้วสะพานก็กำแพงก็จะยาวเป็นอย่างนี้เลย ถึงนู่นหูสุดตาตรงนู้นนะคะ ไปกินไส้กรอกแล้วถึงข่าวสำคัญสำคัญกว่ากำแพงเบอร์ลินคือไส้กรอก
Finally เย้
เฮ้ย
ไส้กรอกแดนอีกรอบ
มีหลายไส้กรอก อันนี้เป็นไส้กรอกแดน แต่ถ้าเกิดเป็นฮอทดอกแดนก็ทำอย่างนี้เพราะว่าเป็น bun ตรงนี้
I'll keep you all summer and after fall. I'll keep love you all summer and after.
โอเคทุกคนหลังจากไปสิงสู่มาในพันทิป <laughs> ได้ประมาณ1 นาทีทั่วแล้วก็รู้แล้วว่ามันคืออะไรนะคะ ก็คือ Checkpoint Charlie ก็คือหลังจากที่เยอรมนีที่บอกไปว่าแพ้สงครามโลกครั้งที่2นะคะเขาก็แบ่งเป็น East กับ West ใช่ไหมคะ ทีเนี้ยระหว่าง East กับ West ก็จะมีจุด checkpoint นั่นก็คือจุดที่ไว้สำหรับข้ามแดนไปแบบ East หรือ West ก็อย่างที่บอกไปว่ามี Alpha Beta Delta แล้วก็มีชาลีที่เป็นจุด point ที่ 3 แต่ว่าอันที่สำคัญนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่สามารถมองเห็นทั้งสองฝั่งได้อย่างชัดเจนง่ายดายนะคะ ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้โด่งดัง แล้วก็ตอนนี้คือไม่เหลือ checkpoint แล้วไม่มีกำแพงกั้นแล้ว ตอนนี้เป็นแค่แบบเอา ป้อมมาตั้งให้มันเป็นแบบอนุสรณ์สถานว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นจุดที่ข้ามระหว่างสองฝั่งนะคะ ก็มันมีความสำคัญตรงที่ว่าสมัยก่อนอะถ้าลองคิดดูว่าอยู่ดีวันหนึ่งบ้านเราแบบมีเพื่อนเพื่อนเราใช่ป่ะแล้วก็คนรู้จักคนอะไรมากมายอยู่ดีวันหนึ่งก็ถูกกั้นระหว่างกันและกันสองฝั่งอะดังนั้นมันเป็นจุดที่สำคัญมากในการที่เราจะสามารถแบบข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้นะคะ ยังไงก็ มาดูได้อยู่สถานี ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรจริงๆ Kostrop ปะ
ชื่ออะไรก็ไม่รู้
Kostrop ใครที่มาตรงนี้นะคะ ก็ search Google ว่า Memory of Holocaust นะคะ แนะนำให้ลงไปข้างล่างมันจะมีmuseum ฟรีอยู่นะ ที่แบบว่า อธิบายแบบ โฮโลคาสตั้งแต่เริ่มจนจบ แล้วว่า museum เขาทำดีมาก แล้วก็ฟรีนะคะ เพื่อจะได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
Sausage cut in little pieces. Look like this.